Do you recall not long ago we would walk on the sidewalk in the sand? Remember, all we did was care for each other. But the night was warm, we were bold and young. All around the wind blows, we would only hold on to let go. Blow a kiss, fire gun, all we need is someone to lean on.
สวัสดีครับ มาถึงแล้วนะครับผม
Blow a kiss,
รถส่งอยู่ที่
fire gun, all we need is someone to lean on.
บ้าน คำเจริญนะครับ
Blow a kiss, fire gun, all we need is
ตำบลสุมเส้าอำเภอเพ็ญนะ ครับจังหวัดอุดรธานีนะครับ
Blow a kiss,
คุณจันทการนะครับ
all we need is someone to lean
ชุมโคตรนะครับผมตรงนี้นะครับผมก็มาถึงเรียบร้อยนะครับเซลแปะมาส่งรถคันที่สองนะครับนะครับในวันเสาร์ที่สิบเจ็ด เมษายน นะครับผมนี่ครับรถลูกค้าก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับผมตรงนี้ นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับผม
What will we do
นี่ครับ
when we walk down the sidewalk? Will you be
ป๋าจะ
by my side, standing strong as the waves roll over? And the lights on, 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 through the
นี่ครับรุ่น สามศูนย์สามหก อี นะครับพอดีโปรโมชั่นช่วงนี้นะครับแถมใบมีดดำหน้าแล้วก็ผานพวนนะครับ พอดีแถมให้ลูกค้านะครับในราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับผมตรงนี้นะครับผมโอเคนะครับผมเดี๋ยวรอดูเวลาเอาลงรถเอารถลงนะครับเอารถลงนะครับผมตัวนี้นะครับผมคันที่สองเรา
Someone to lean on. Oh, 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 all we need is someone to lean on. Oh, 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 all we need is someone to lean
มาค่ำเนี่ยจังหน่อยส่งกัน <laughs> เล่นไปส่งผ่านอีกนะครับก็เลยค่ำเนี่ย
Oh,
พ่อใหญ่หนึ่งแหงเต็กไปเบิ่งมงอื่นแล้วลบมาหาบันดุงเพิ่นว่าเดี๋ยววันจันทร์เดี๋ยวยังคุยกันอีกเด้อเพิ่นว่าเออเดี๋ยวสิยื่นเพิ่นก็มักรุ่นนี้แหละสามสิบหกแรงนะครับผม
นะคนห้าเนี่ย ร่วมปั้นกี่ตรงได้เลยเนาะ
พวกก็ผ่านไว้เลยเนาะ ก็ผ่านไว้เลยแม่นบ่ เออเพราะว่าลอตเตอรี่สิได้วางไว้เฮาสิวางใส่เพราะลอตเตอรี่เออหามองว่างว่างอยู่ไส ฮะ สิบ่ตันทางบ่ เฮาบ่ได้เอาไว้พุ่นบ่
เอาไม่หันก็ได้ไว้ครับ
ไว้ทางในเนาะ เพราะว่าสิได้เอาผ่าน
เกาะอะไรป่าจะเกาะอะไร
หรือพ่อจะก่อรถก่อผ่านบ่
รถข้างล่าง
ข้างหลังป๋าถอยหลังเข้าเลย
ข้างผมร่วมผม เดี๋ยวเดินหน้าไปนู่นแล้วก็ถอยไว้ตรงนี้ใช่ไหม เอาจะเอาไว้ตรงนี้หรือเอาไว้ตรงนี้
นี่เนาะ นี่เนาะ นี่เนาะครับ นี่ป๋า ตรงนี้เลย เออ นี่ครับบ้านลูกค้านะครับผมก็คุณจันทการนะครับ รุ่น สามศูนย์สามหก อี นะครับ นี่ครับผม ราคาตัวรถอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับผม นะครับ ราคาปกติมันหก ประมาณ หกแสนกว่านะครับอุปกรณ์สามอย่างนะครับนี่ก็เสียแพ้จัดให้นะครับ แถมดันหน้านะครับ ตรงนี้นะครับกับฐาน นะครับผมตรงนี้ ไปเลยบ่มีมะม่วงบ่มี มันไก่แล้ว มันไก่มะม่วงแล้ว นะครับรุ่น สามศูนย์สามหก อี นะครับผม ตรงนี้เลยเนาะ นี่เลย ค่าต้นมะม่วงเนาะต้นมะม่วง <laughs> นะครับวันนี้ก็เซลแป๊ะนะครับส่งรถคันที่สองนะครับเป็นรุ่น สามศูนย์สามหก อี นะครับลูกค้าอยู่ที่ตำบลสุมเส้านะครับผมตรงนี้นะครับ บ้านโคกสะอาดนะครับ อำเภอเพ็ญนะครับนี่จังหวัด อุดรธานีนะครับนี่ครับรุ่นสามสิบหกแรงม้านะครับราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับได้อุปกรณ์สองชิ้นนะครับที่แถมนะครับอุปกรณ์แถมสองชิ้นนะครับสำหรับโปรในเดือนเมษายนนี้นะครับก็คือใบมีดด้านหน้าราคา สี่หมื่นหกพัน นะครับแล้วก็ผานห้าราคา สี่หมื่นห้าพัน แถมให้ฟรีเลยนะครับผม ตามสะดวกเลย <laughs> นี่ครับผม ถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับบ้านลูกค้านะครับอยู่ที่ กิ่งกิ่งม่วงนี่ย่านได้ตัดอยู่นี่ มะม่วงนี่ เออ <laughs> มันมีหน่วยอยู่เป็นบ่ <laughs> เออ เอามันคือเป็นสีนี่พ่อ ฮะ มันกลายพันธุ์หมดนี่สีดำเลยเนี่ยโอ้ มันคืออะไรมาเด็กน้อยอาสเปียพ่นโอ้ย นี่ครับผม รุ่นสามสิบหกแรงม้านะครับก็ถึงลูกค้าเรียบร้อย
I'm slipping down a chain reaction.
ตลาดต่อ
Here I go, here I go, here I go, go. And once again I'm yours in fractions.
เมียนขั้นขั้นนั่นบ่เบิ้งหมายเลขแล้วบ่ เออแม่นอยู่บ่เอามาส่งผิดขั้นละเสียวกลับได้
กันเก่า
เฮ็ดกระยาแล้วมันมาแล้ว
เออ มาฮอดแล้วเนาะเออ นี่ครับผมถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยแล้วครับผม
มาแล้วนี่
ต่อไปก็จะทำพิธีการรับมอบนะครับถ่ายรูปนะครับแล้วก็ นะครับผมบอกวิธีการใช้งานบำรุงรถรักษารถนะครับผม นี่ครับ โอเคครับนี่ครับสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาตถ่ายรูปถ่ายกล้องวิดีโอ นี่ครับผม อันคุณพ่อชื่ออย่างน้อยครับผม
ชื่อประสิทธิ์ครับ
คุณประสิทธิ์ชื่อเล่นชื่อ
ชื่อจ้อยครับ
คุณพ่อจ่อยนะครับผมนี่ก็ได้ลูกลูกไส้ลูกสาวอยู่ต่างประเทศมั้งครับผม
ไอ้ลูกชายอยู่ต่างประเทศผู้หนึ่ง
ลูกไส้อยู่ไทยอยู่ต่างประเทศนะครับนี่เพิ่น
อยู่บ้านสอง
ถ้าผู้ใดเห็นกันนี่แหละครับคุณพ่อจ่อยนะครับเพิ่นดูกัน
ครับ
เพิ่นกาสิเพิ่นออกรถรุ่นสามสิบหกแรงนะครับผมเพิ่นเถียงกันกับลูกชายอยู่ว่าสิเอาสี่สิบบ่ครับอ่ะ
ครับครับ
ครับผมคุณพ่อสี่สิบเออสี่สิบแรงนะครับลูกเพิ่นก็ว่าเอานี่ละเอาสามสิบหกนี่ละพอดีเห็นหน้าเฮานะครับผมตรงนี้นะครับผม
ใจจะได้สี่สิบนะ ครับ
นะครับผมเอาพ่อไปเห็นอันตามหาจอห์นเดียมาดนแล้วบ่ครับนี่
ฮะ
หาตามตามหาจอห์นเดียนี่
ว่าปีไก่
เออไม่ไกลดิหาว่ะ
ปีไก่ผมก็ไป
เออ
บ้านอยู่บ้านดุงแต่ว่าผมไปหาหารถมือสอง
อยู่บ้านดุงเนาะ ครับผมหารถมือสองบ้านนี้
บ้านเพิ่นว่าบ่ทันมีว่าเดี๋ยวได้สิโทรไปบอกไปแห่งหมายเลขโทรไปได้บ้านเพิ่นโทรมาบอกก็เลยบ่ได้ไปเอา
อ๋อครับผม บ้านนี้ ครับผมบ้าน ครับผมโอ้มาช่วงโปรโมชั่นแถมแถมอะไรบ่ครับพ่อแถมแถมอุปกรณ์สองอย่างเนาะก็คือดันหน้ากับผานที่เรา ได้ฟรีไปนะครับก็คือไม่ได้เข้าร่วมกับสินเชื่อก็คือเขาได้ราคาฟรีไปเลยนะครับผมตรงนี้นะครับของแถมได้ฟรีคือดันหน้าอุปกรณ์สองชิ้นแต่ว่าชิ้นที่สามก็คือจัดเข้าสินเชื่อนะครับผมตรงนั้นนะครับคุณพ่อเดี๋ยวไปถามคุณแม่ก่อนแป๊บนึงครับผม สวัสดีครับคุณแม่ครับนี่ครับผมอันนี้คุณแม่ชื่ออย่างเนาะครับผม
แม่ดวงจ้า
คุณแม่ดวงนะครับนี่ครับผมอันลูกไส้เพิ่นอยู่ต่างประเทศแม่นบ่ครับแม่
จ้าจ้า
โอเคเพิ่นสนใจรถจอห์นเดียนะครับ
จ้า
คุณแม่ไปเห็นไปเห็นก็อยู่สาขาใดครับ
สาขาบันดุงจ้า
สาขาบ้านดุงนะครับผมนี่ก็ไปพ่อเซลแปะนะครับอันนี้ไปถึกนวดผมนะครับผมอันถึกนวดว่าว่าหลายพ่อ นี่ครับยื่นยื่นเอกสารนี่การยื่นเอกสารนี่จะ เร็วบ่ครับหรือช้าเนี่ยคิดว่านะครับผม
กะเร็วอยู่เพราะว่าตอนนั้นมันติดสงกรานต์เนาะค่ะเนาะ
กะ ครับผม ครับผมตีสงกรานต์นะครับผม
ก็เลย
You to know that I'm all yours. You and me run the same course.